จังหวะนี้ one two แล้วก็แทงมาที่ไมเคิลโอเว่นโฉบตัดหน้ามาได้แทงมาลูกนี้เปดรี้ มาอีกจังหวะหนึ่ง run and chip ลูกนี้มาที่ฟานบาเทนเข้าซ้ายนิ่มๆ
ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ Tajan VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนเจาะจุดด้อยของ eFootball 2024 นะ จุดด้อยก็ว่าก็คือเกมรับนะ ก็คือจุดด้อยนะ เพราะว่ามันบังคับยากมากนะทุกคนนะ ก็วันนี้ก็จะมาสอนเจาะตรงนั้นเลยนะ ถ้าใครที่รับไม่เก่งก็ถ้าดูคลิปนี้ไปแล้วก็เจาะได้สบายเลยนะทุกคน
ก็มาดูกันเลยครับว่าจังหวะที่เราจะใช้การเจาะนั้นจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ 100 ไลค์เช่นเคยนะทุกคนนะ ก็ไปดูกันเลยครับว่า การเจาะแผงกองหลังนั้นจะทำง่ายหรือทำยากก็ไปดูกันเลยครับ ก็อย่างเช่นจังหวะนี้นะทุกคนนะ สมมุติเราส่งมาให้ที่กองหน้านะ แบบนี้ปุ๊บให้เราเตรียมตัวเลยให้กด one two เลยนะทุกคนนะ กดพาสแล้วก็เลื่อนใส่ตัวที่เราจะให้นะ สมมติกดแบบนี้ปุ๊บแล้วมันเป็น one two นะ หลังจากนั้นให้เรากดแทงประมาณ 60-70% เลยนะทุกคนนะพอมันก็จะหลุดแบบนี้เลย มันจะหลุดอัตโนมัติเลยนะทุกคนนะ patch นี้นะ มันจะคล้ายๆPES 21เลยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ one two แล้วก็แทงแบบนี้นะ หรือว่าจะ run and chip ก็ได้นะทุกคนนะ อย่างเช่นจังหวะนี้นะ ดูนะ run and chip แบบนี้ 1 แล้วก็ไปแบบนี้นะ เออ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ ภาคนี้นะ มันเจาะง่ายมากนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ